เอามากินกันเลย
เอา
มันไม่มี chicken นะของดาว มันมีแต่ pork
เออเขา
พี่ก็อย่าพูดสิเดี๋ยวเขาก็จะไม่กินให้หนูนะเอาให้เดี๋ยวเอามือไป
เอามากิน
ส่งหมูมาชิ้นหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
กินตรงกระดูกมันอร่อยนะ
หนูหยิบเองนะมามิโกล้างมือ
พี่ตุ๋ย
ใหญ่ดีอะ
ก่อนละ
ฮะ
โอ้ค่ะชะอมเลยเออกูว่าจะเก็บกระถินมากูลืมแล้วนี่
ลืมหรอก
เดี๋ยวนี้ป้ากินใบสะระแหน่
ยังย่างปลาหมึกไม่เสร็จเลยนี่
แซ่บอ่ะ
โอ้
ใบสะระแหน่
จะได้กินดีไหมเจี๊ยบเอ้ย
อะไรอ่ะ
ปลาหมึกนั่นเนี่ยมันจะได้กินไหมเนี่ยพี่ตุ๋ยอาหารยังออกไม่หมดเลยจะรีบกลับไปไหนยังไม่ได้ย่างกุ้งให้กินเลยเนี่ยรอกินกุ้ง
เออ เออ
กลับไปหาสามี
ก่อน
สามีไม่หายไม่ชวนแกมาด้วยล่ะ
ชวนมาแล้วมันบอกว่ามันมีต้องไปซื้อซื้อ
อ่ะเดี๋ยวกุ้งลงแล้วอันนี้
มันต้องไปซื้อของมาซ่อมบ้านอะไรก็ไม่รู้
นี่ลงกุ้งแล้วนี่
เออ
ที่โลอ่ะกับ
เหรอ
เออ ก็เลยให้มันซื้อของเข้าบ้านคอสโก้ด้วย
ปลาหมึกนี่มันสุกง่ายเปล่าเจี๊ยบปลาหมึกนี่มันสุกง่ายไหม
สุกง่ายแต่เอาให้สุกนะไม่ไม่สุกก็จะ
มันคงกลัวมาแล้วไม่มีคนพูดด้วยอะผัวเจี๊ยบไม่อยู่อะ
อืม
ก็ผัวผัวเจี๊ยบ ผัวทั้งผัวไอ้แพทกูพูดผิด
สามี
อืมเอาอาจารย์แต่ผัวสามีก็อันเดียวกันอ่ะแซ่บแซ่บมาแซ่บแซ่บ
ถ้าเจี๊ยบอยู่มันก็ยังคุยกับเจี๊ยบใช่ปะเจี๊ยบไม่อยู่แล้วก็มันก็ไม่รู้จะคุยกับใคร
เออช้อนกลางไหมเนี่ย ส้มตำ
ไม่ต้องอ่ะ
ช้อนตักแหละกู
กันเอง ไม่ทันละอืม
เออเป็นไอเดียที่ดีมากเลยพี่เนาะพี่พี่
หืม
เป็นไงส้มตำ
แม่หนูจะไปทำวันเกิดหนูเอากุ้งเสียบเสียบไปสมัครคุณ
ทำไหนนะไปทำนักพูด
อืม
ไปย่างบาร์บีคิวกันเหรอ
ใช่
เนื้อน้อย
วันพุธยี่สิบแปด
พี่จุ๋ยไม่กินเหรอเนื้อ
ตั้งแต่เกิดเลยไม่ได้กิน
ไปไหมพี่ตุ๋ย
ไม่กินเนื้อ
ไปไหม
วันอะไรนะ
วันพุธยี่สิบแปดวันเกิดหนูกลางคืนก็ดูหนัง
อันนี้หั่นเอง ไม่ได้จาน
หนังมันมีหนังกลางแปลงที่สันตะครุฑ
เพราะว่าตอนนี้พี่ต้องถูกบังคับให้ออกกำลังกาย
ใครบังคับอ่ะสามี
หมอ
สามีบังคับไม่ได้ต้องหมอแอนขยับมานี่แล้วก็มากินซะ
อืมมา
ไม่วางไม่ได้
นี่ขันโตงขันโตกไม่ต้องใช้แล้ว
อืม
ไม่ทันเพราะมันไม่มันอาหารมันเยอะเกินมันไม่ขันโตกมันวางไม่ไม่เสร็จ
มันตั้งไม่หมดอ่ะสิ
มันตั้งไม่หมดเดี๋ยวเราออกให้แอนมานั่งไงให้แอนมานั่งอ่ะขนมจีนแอน ตรงนี้
อืม
ย้ายมานี่เอาไว้
ชอบมาก
หลับไปนี่นอนนอนกลางวันป่ะ
เนาะแจ่วมันอร่อยเนาะ
แอนเดี๋ยวนี้นอนกลางวันไหม
นอน
นอนวันละกี่ครั้ง
สองค่ะ
สองครั้งเหรอ
น้อยในขวดเบียร์มึงเหรอ
แอน
ใช่เอามา thank you
แอนนอนหรือว่าจอห์นนี่นอน
อ่ะมึงถนัดไหมกูถือปีกหน่อย
อืมเดี๋ยวให้เห็น
คุณนัท
อืม
แต่นี่มัน
ให้เขาเห็นกล้องชัด
ย้ายไงเพราะว่าขันโตกไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่า โอ้โหอาหารมัน
ๆอาหารเยอะจัด
อาหารมันเต็มไงไม่พอ
อาหารเยอะจัด อันนี้ขันโตกวางไว้นี่
ก็ดูจานนี่ละจานตั้งขนาดนี้ขันโตกเขาต้องเอาถ้วยน้อยๆนู่นมาใส่แล้วก็วาง
ไม่ขันโตกต้องกูกินคนเดียวละ
เออมึงคนเดียวก็เต็มแล้ว
อิ่มละ
อันขามแกงขาค่ะ
แอนกินที่หลังนี่อาหารเยอะแยะเลยนี่แอนหมูยังย่างไม่หมดหรอก เหลืออีกครึ่งนึง
ไม่เหรอกินเลย
เป็นไงน้ำจิ้มแซ่บไหม
อร่อย
พี่หนูยังติดใจเลย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดมีนี่เอาไว้จิ้มปลาหมึกเลย
เนี่ยเจี๊ยบจิ้มซีฟู้ด
เนี่ย
ซีฟู้ด
อาหารคาวต้องยกให้แม่แพท
อาหารคาวอาหารหวานหมดอ่ะ
อาหารหวานมาก
หืม
อ่ะโอ้ยไม้หัก
อาหารหวานแม่แพทต้องไปเข้าโรงเรียนก่อน
โอ้น่าพี่กินไม่อร่อยคนอื่นเขากินอร่อย เออ
โอ้ยแมงวัน
ถูกยางชิมดิ
แต่รวมมิตรมันอร่อย
รวมมิตร เสียบไม้ด้วยเหรอนี่โอ้ยมันยังร้อนอยู่ว่ะ
ไม่หรอก
ให้มันหายร้อนก่อน
เป็นเพราะเราเป็นคนไม่ชอบกินของหวานไงแพท
เออ
ใช่ป่ะ เราก็เลยเฉยๆ กับของหวาน
อันนี้ น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดมีนี่เดี๋ยวแยกให้ให้พี่ตุ๋ยหน่อย
น้ำจิ้มนะ
แยกไว้ผงเราจิ้มให้เลย
อุ้ยมันจะประเสริฐอะไรขนาดนี้
ได้หรอก พี่ใหญ่
แล้วเขาก็ดูแลพี่ใหญ่หน่อยสิเนาะ เป็นไงล่ะคะ
แก่
พี่ใหญ่
พี่เล็กงั้น
เอาเอาเอาไปปลาหมึกอันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มปลาหมึก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ปวดฉี่เป็น
อืมก็เล่นกับน้องหน่อยเถอะลูกให้น้องเล่นด้วยสิคะคุณลูก
ปวดฉี่บ่อย
นี่ไงเจี๊ยบแมวไก่ไปตัดเอาอะ
ขา
ห้องน้ำ I'm sick I need to draw a blood
หน้ากระถินได้ เก็บกินได้หมดอะ เก็บเถอะ
นี่ที่บอก
<laughs> มันแบบหน้ามันเบื่อหน่ายมากเลยกูไม่ได้เอาเครื่องมือมา
มี iPad มาให้ฮองดาวเล่นบ้างป่ะ
ก็นั่นไงมันดูอยู่นั่น
นะ
กินข้าวเหนียวด้วยกิน sticky rice ด้วยค่ะ
อ้าวฮอต
หนูว่ายังไม่
อร่อย
กี่โมงแล้วนี่
บ่ายสองยังไม่สั่งมองอ่ะ
ไม่เคเว่นเขาเดินกลับบ้านเองวันนี้
บ่ายโมง
ลูกกูเดินกลับบ้านเอง
บ่ายโมงกว่าดิ จะบ่ายสองแล้วอีกสองนาที
อ้าวแล้วนาฬิกาพี่ทำไมเพิ่งจะบ่ายโมงเองอ่ะ
เอ้า
บ่ายโมงห้าสิบเจ็ด
เอาตายแล้วดูโอ้ยถ้างั้นไปรับลูกไปส่งลูกคงจะดูนาฬิกานี้ไม่ได้นะ
เออ
มันจะหกไหมเนี่ยวางไว้มันหกแล้ว
จะตั้งใหม่หรือว่าถ่านมันจะหมดว่ะ
ยี่ห้ออะไรโรเล็กมันต้องเขย่านะ
ไม่แท็ก
อ๋อ
โรเล็กหนูไม่ได้ใส่หรอก
โรเล็กมันต้องเขย่า
เพราะว่า นานๆที กระเป๋าไม่ได้ใช้ผัวยังคิดว่าหนูจะไปขายเลยเมื่อวานยังไปเพื่อนอยู่ ไอ้แพ้หน้ามันขาวขาวอ่ะ
บอกแล้วว่ามันขาว
ขาวเหรอขาวนี่จะให้แอนมัน เห็นไหมอ่ะ
อืมแอนบริการ
บริการทุกระดับ
โอ้ยขอบคุณค่ะไม่เป็นไรพี่แพ้
อ่ะให้แอน
เอาแอนมาเดี๋ยวไม่กินนะเอาแอนนะ
แอนเอาปลาหมึกทอดป่ะ
ค่ะค่ะ
เอาอะไรแล้วมาใส่ตัวนี้วะ
ปวดฟัน
ตะกร้าพี่แพทมีตะกร้าไหม
วันนั้นเราว่าย่างย่างอร่อยกว่า
เออเอาตะกร้ามาที่ตะกร้าผ้าน่ะ ใส่ไว้สิ
ตลกอีกแล้วน้อยจะ นึกว่าจะทำอะไรเอาตะกร้าผ้าไปใส่ลูก
อร่อยพี่แพท
ไอเดียดี
ตะกร้าแบบแบนๆนั่นน่ะให้มันนั่งในนั้นน่ะมันมีไหมน่ะ
มีไหม
มันคานออกมา มันคานเร็วนะ
เหรอ
เออ เมื่อกี้เกือบจับมันเกือบไม่ทันกว่าจะออกนอกเสื่อแต่ตะกร้าผ้า มันจะได้คานออกไม่ได้มะ หรือมันจะปีนได้ปะ
มาหาป้าน้อยมา หาป้าน้อยอยู่
พี่พี่แพทมีตะกร้าอยู่ใช่ไหม
มาหาป้าน้อย
ตะกร้าผ้า
มีแพทไปเอามาให้มันนี่
มีตะกร้า
เออจะไปเอา
มาหาป้ามาหาป้า
เนี่ยอยู่ใน
ใส่ของเล่น
อยู่ใน
หาป้า
เดี๋ยวอันไปเอา
เนี่ยอยู่ในกระลาดอยู่ตรง
มาหาป้า
อยู่ในกะลานะ
อยู่ตรงถังซักผ้า
เอาแบบมีขอบสูงๆ จะได้ปีนไม่ได้ฮะ
หาป้าเนาะ
ใบเขียวๆอ่ะใบเขียวอ่ะ
ฉลาดนะ
วางอยู่บนถังซักผ้า
หล่ออ่ะ
เนาะ เนาะจนนี่เนาะ
ไทยแอร์ใช่ไหม
Johnny Johnny yes papa eating sugar
ไทยแท้ป่ะ อันนี้ไทยแท้หรือว่าครึ่ง
no papa telling lie no papa
เอาพี่เอามา
open your mouth ha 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 <laughs> Johnny Johnny ห้องดาวบอกไปหาจอห์นนี่ไหมลูก เขาก็เลยร้องเพลงนี้
หักเลยอ่ะ
<laughs> Johnny Johnny yes papa open your mouth ha ha ha
เอามา
ha ha ha
ไม่สุกก็ไหม้แล้วเจี๊ยบเอ้ย
แล้วกรอบ
มีสอง
ฮะ
กรอบ
เออ
โอ้ย
Johnny Johnny
โอ้ย
yes papa
แผล
open your mouth ฮ่าฮ่าฮ่ายิ้มใหญ่เลยโอ้
แผลแผลเผ็ด
สองอย่างเลย
อร่อย
เผ็ด
คิดป้าก่อนเร็วคิดป้าก่อนเร็วครับ คิดป้าก่อน อืม มามิชอบ baby เอาไหมเอา baby ไหม
ชิมก่อนชิมปลาหมึกก่อนเป็นไง
ของดาวชอบ baby ไหมคะลูก
อร่อย
อร่อยกรอบ
เอามาหอมน้องที่มาหอมน้องก่อนเร็ว
แพททำไงอ่ะมันไม่เหนียว
เร็วๆมาหอมน้องเร็ว
ปลาหมึกตัวใหญ่อ่ะ
อร่อยเลย
หืม
ตัวใหญ่ที่มันขายตู้แช่แข็งอ่ะ
อืม
อวบๆนะ
มันไม่ค่อยเหนียว
ในแข็งในแข็งในแช่แข็งเหรอ
อืม ตัวใหญ่อวบๆอ่ะ
แล้วไม่จืดด้วยอร่อย
กลมๆอ่ะ
เขาเรียกปลาหมึกกล้วย
เหรอ
มือ
เออนั่นแหละซื้อมาตัวนึงเยอะๆเนี่ย
อืม
หนูจะทำอย่างนี้นะวันเกิดหนูอะ
เออเนี่ยกุ้งก็เสียบไม้ไปมันจะได้ดูเยอะ
ใช่
ง่ายไม่หล่นตะแกรง
โอ้
เจี๊ยบไม่ไหว
เผ็ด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 
ส้มตำเธอเหรอ
เปล่า
ปุ้มปุ้ม
อ๋อ
ปุ้ม
น้ำจิ้มฉัน เจี๊ยบกินไม่เผ็ดอ่ะ
อร่อย
กินไม่ค่อยเผ็ด
น้ำจิ้มแพทอร่อย
อืม นี่ซอกๆกันนะเจี๊ยบ
เผ็ดเหรอ ไอเจี๊ยบไม่ค่อยกินเผ็ดอะสิ
เนี่ยเจี๊ยบกิน
กิน sticky rice เลยลูกเลยคนเก่งเหลืออีกสองสามอันเดียวกินให้หมด
องดาวเอาปลาหมึกมา
ไม่เอาไม่กิน
สควีดี สควีดี
นะพี่ตุ๋ย
ขอบคุณครับโอ้ยมาตั้งสามไม้ไม้เดียวก็พอมั้ง
เอาแบ่งเจี๊ยบอะ
อ่ะเจี๊ยบ ร้อนอยู่
เอาวาง
วางตรงกับปลาหมึกนะ
เออย่างย่างอย่างนี้ก็ด้านง่ายดีเนาะ
นะ เหมือนตะ
ขยันเสียแล้วเนี่ย
ตรงนี้
ต้องตัดหัวตัดอันนี้คลิปมันเนาะ
เหมือนตะขาบมะ
แล้วก็เสียบไม้
ไม่ตัดหรอกตัดแต่หนวดออก
เออนั่นน่ะ
คุณยายวรนาถ
นี่ไงคุณยายวรนาถ
คุณยายวรนุช ตะขาบ
มาแล้วตะกร้า
โอ้โห
นี่มาแล้วตะกร้า
น่ารักจริง
ใช่ นั่นนั่นเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โหมันรู้ มันรู้เลยแสดงว่าทำบ่อยดีเอามันใส่ตะกร้า ไม่ยอมอ่ะ
โอ้ยหาแม่หาแม่หาแม่
ไม่ยอม
รู้
รู้เนาะ
นั่นแหละก็เอาของเล่นเข้าไปให้เล่นเอา
พอเห็นพอเห็นตะกร้าแล้วรู้เลยอ่ะร้องเลยอ่ะ
เอาให้เล่นเออ
อือหือ
แอนแอนทำบ่อยใช่ไหมพอมันเห็นตะกร้ามันร้องเลยอ่ะฮะ
มันปลาหมึกไม่อร่อยเนาะ
อร่อย
เธอจิ้มแน่
เอาไม่งั้นมันก็
อ๋อ
เออแหละนั่งเล่นในนั้นแหละเอาให้น้องเร็วให้น้องเล่นด้วย
ร้อน
โอ๊ย
จะฆ่าเจี๊ยบไปแล้ว
หนูต้องปลาส้มตำหนูเบบี้
ร้อนว่ะ
กุ้งในย่างสุกมาก
ปลาหมึกทอด
แห้งหมด
ปวดฟัน
ขอปลาหมึกย่างดีกว่าค่ะ ขอบคุณครับ
พี่แพทแอนตาม
อ๋อไม่เป็นไร
กุ้งมันยังร้อนอยู่ปลาหมึกเย็น
เดี๋ยวพี่ ขยับให้
อุ้ยน้ำไหล
น้ำอะไรเขาก็เลยเอาพลาสเตอร์มาแปะให้เขาบอกมามีแฮปบูบูเขาว่างี้
เล่นอะไรอยู่อ่ะ
แผลใช่ไหม
What are you doing เนี่ย
Say hi ก่อนเลยลูก Hi
โอ้โหของเล่นเพียบเลยอ่ะนะ นั่งเงียบเลยดูของเล่นขนมาเต็มที่
เสียบยังไงอะ
เออ
เสียบไปข้างหลังอะ
โอ้ยกูดเกอร์โอ้โห
เอาอีก โอ้ยอร่อยเอาอะไรให้เอาอะไร
เก่งยังเลย ให้น้าแอนเอามาให้
ถ้าไม่เสียบไม้กุ้งมันจะงอไง
ให้น้าเก็บ give to น้าแอน
โอ้โหเอาอีกเหรอ
You want some more?
โอ้โห
Yeah?
แสดงว่าอร่อย
You want sticky rice? No more?
เออ
<laughs> You want chicken? โอ้
อ่า chicken เอาไปจัดไป
ไม่กิน chicken
chicken นะ
อืม want chicken ไม่เอา
yummy เนาะ yum yum
sticky rice แล้วจะเอา chicken
อ๋ออ่ะ
อร่อย
อ่ะ show me
น้องดาว dance โชว์นะแพทจิ
อ่ะ show me dance โอ
What the school
้
ฮะเอา
beautiful
เอาอะไรนะ หมูย่างบอก
หมุน again again again
เอาแบบนี้นะ
ดู again โอ้
ได้ไหมมันอร่อยแซ่บ
<laughs> ชอบสงสัยจะชอบเต้นนะนี่
ชอบสิ
ฮะ
ไปเต้นอันนี้เขาไปเขาเองไม่
Shrimp stick
แอนเอาให้ให้ลูกพี่หน่อย
พอนะ
ดูคลิป
แม่
YouTube ที่ญี่ปุ่น
ขอบคุณค่ะด้วยนะลูก
ได้ไหมมันน่ากินมากเลย
ขอบคุณค่ะก่อน
ญี่ปุ่นเขา
ไก่
เขา
ขอบคุณ
เหรอ
ย่างขายแบบนี้แต่เขา
ค่ะไก่เหรอ
เออ
ตัวใหญ่กว่านี้
ไก่
แต่แต่ของหนูก็เห็นมีคนเขาเสียบดีนะพี่
เออ
ซื้อมาสองพาวเสียบนี้หนูไปวันเกิดหนูอะ
สองพาวเยอะนี่แค่
คนคนอาจจะเยอะไง
เออเนี่ยประมาณสอง
อืมสองพาว
พาวละห้าเหรียญ
กุ้งอร่อยมากแพท
อร่อย แต่น้ำจิ้มเนี่ย
ทำให้พี่
เป็น
น้ำจิ้มมันเผ็ด
ทำให้พี่หยุดกินหมูเลยน้ำจิ้มแหละตัวอร่อย
เป็นจิ้ม
น้ำจิ้มอร่อยไม่ไหว
เจี๊ยบไม่กินเผ็ดนะ
อืม
แอนได้กินอะไรยังเนื้อไก่ถึงไหม กินไม่ทันเดี๋ยวห่อไปกินบ้านก็ได้แอน
หนูทำ หนูทำนี่แหละ
แอนไม่ได้กินเลย
เอาปลาหมึกเอากุ้ง ย่างหมูแล้วก็ไก่ไก่ไก่สเต๊ะเสียบเสียบเสียบไป
เพิ่งบ่ายสองอีกสองชั่วโมงกินไป ไอแอน
แล้วก็เสียบพวกผักพวกผลไม้เป็นไม้
อืม
เจี๊ยบพี่ขอกระดาษอีกหน่อย
ถ้าเป็นงั้นจะกินง่ายเพราะลงฝรั่งมาก็
อืม ไม่มีหรอกมีเพื่อนคนไทย
กินง่าย เออ
มีฝรั่งเพื่อนคนไทย
ไปไหนนะยี่สิบแปดเหรอ
ยี่แปดวันพุธไปไหม
วันพุธพี่จะไปไงล่ะ
แล้วก็ให้เจี๊ยบมารับดิ
ขับรถเก่ง
ขับรถไม่ไปไม่ได้
หนูหนูไม่ขับรถไปเดี๋ยวหนูไปกับน้องเดียวเพราะตอนเย็นหนูไปเอ่อหนูนอนซานตาครูซ
เขาจะเขาจะ มันต้องมีคาทงคาฟิตไง พี่ขับขึ้นไปไม่ไม่ได้หรอก
ไปกินบ้านใครอ่ะ
มันไม่ได้
อะ
ไม่มัน
ไปนอนไปซานตาครูซไงไป beach ที่มันมี
ก็จะไปทันทพุธนู่นน่ะ
อ๋อไปนอนไปนอน
บาร์บีคิวอะ หนูว่านอนแต่เพื่อนหนูก็ไม่รู้ใครไปมั่งแต่หนูก็อินไว้ไป
อืมกินไม่หมดหัว
เดี๋ยววันเกิดกูมึงจัดให้กูมั่งหนีปาร์ตี้หลังบ้านมึงนั่นแหละแพท
เอาวันเกิดพี่น้อยก็เดือนเดือนนี้นี่หว่า
เดี๋ยวกูจัดให้แขกนี่กูเลือกเองได้ไหม
เดือนนี้ อืม
กูจะเชิญใครไม่เชิญใครกูเลือกเอง
ออกกล้องนะเว้ย
หืม
บอกกล้องอยู่ใช่ไหม
อืมทำไมก็เลือกเองเป็นไรอ่ะ
อ้าวทำไมไง
ผิดตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของเรา
ผิดผิดยังไง
เมาป่ะ
อืมยังไม่ได้กินเลยเลย
ไม่มา พี่น้อยขอใจค่ะ
ส่วน
ตอนค้างไง
ขาดไก่
อืม
วันเกิดวัน
ฮะ
ขาดไก่
ที่ไหน
งานพุธเหรอที่ยี่สิบห้า
ไหน ไก่
ยี่ห้า
ไก่ไม่โอ๊ยไก่ไม่ย่าง
แต่มันเลือกไม่ใช่วันพุธหรอกยี่สิบห้า
วันนี้ไม่มีไก่
มี
อ๋อมีไก่
ศุกร์
ยี่หก
Chicken for home now
มากินนี่ใช่ไหมกินหมูใช่ไหม
เออ ไงเรา
อ๋อลอง
กินเอง
อืมกุ้งอร่อย
เนาะ
หนูกินนะลูกนะ
อร่อย
มันก็ย่างปกติอะนะ
ยัมมี่ไหม
แต่มันอร่อย
ยัมมี่ไหมคะ ฮะ
เก็บไม้ไว้ใช้ รีไซเคิล
แอนให้แอน
เอาใส่ในนี้นะ
เฮ้ยเอาคนละ
เอาวางนี่ไม่วางนี่ก็ได้มั้ง เนาะ
เดี๋ยวหนูต้องไป check out ก่อนว่า ตรงนั้นมัน
ต้องไปจองใช่ไหม
เดี๋ยวหนูต้องไปดูก่อน
กินไม่ต้องลอกเลยนะกินอย่างเงี้ย
อืมเนาะ
กรอบดีเปลือก
บอก บอกนะ ไปทะเลอย่าหาเรื่องขนของไปเยอะนะ
นะ
ถ้า
แล้วกลับกลับมาจะปวดเมื่อยเนื้อตัวเหมือนพี่
ต้องต้องเสาร์อาทิตย์ถึงได้
เนี่ย แพ็คถังขนาดนี้แหละดิแล้วที่สามีฉันไปซื้อมาน่ะเอาก็ใส่น้ำแข็งใส่เครื่องดื่มไปน่ะ
เสาร์อาทิตย์ถึงได้ทำไมวันธรรมดา
ก็ลากลากลงไปทรายอ่ะได้เรื่องเลยหูปวดเมื่อยเนื้อตัวหมดเลยอีกวันหนึ่งลุกไม่ขึ้นเลยอ่ะ
นี่ หืม
ไปบีดไหนอ่ะ
เฮ้ยย่างอะไรอยู่อะ
ถามใคร
เดี๋ยว <coughs> เขาเรียกอะไรนะซันตาซันตา
หมดแล้ว
ซันตาบาบาร่า
ไม่ใช่
คาปิโตเหรอ
ใกล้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 ๆซันตาครูซนั่นแหละ
แคปิตอลเหรอ
ไม่
ไอแคปิโตล่าเหรอ
มอนทะเล
เออเฮปิโตล่า
หืม
มันก็สั่นจะคุยเลยพี่
เออ
แคปิโตล่าเลยเข้าไปข้างใน
ใช่ไหมเฮปิโตล่า
มันจะมีร้านไทยตรงนั้นใจดีนะ
อืม
ตรงแคปิโตล่านั่นน่ะ
เหรอ
อืมไปขอเขา
ที่มันเป็นชายหาดยาวๆนะ
ไปขอเขาเข้าส้วม
เหรอ
ร้านไหนร้านคนไทย
อืมร้านคนไทยใจดี
เหรอมีด้วยเหรอ
เอาดีหมดอะร้านคน
หนูไม่รู้
แล้วเขาเอา
ไทยก็เปิดร้านญี่ปุ่น
เลยกูเลยต้องสั่งอาหารเขาให้เขาไปเขาก็เอาไปส่งที่บีช
เซเปโตสหรือเซเปโตล่านี่แหละ
คาปิโตล่า
คาคาปิโทล่า
เหรอ
อืม
ที่มันมี
ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
เขาเขาขอเข้าห้องน้ำก็เลยสั่งอาหารให้เขาไปส่งที่บีช
สีสีสีอ่ะ
เหรอ
เขาก็ส่งให้ที่บีชเลยอ่ะ
อ๋อ
อืมใจดีคนไทยร้านนั้นอ่ะแต่จำไม่ได้ว่าร้านอะไร
ใส่ปลาร้าหมดขวดป่ะเนี่ย จึงใช่
บ้าไงก็ใส่น้ำเชื่อม
มันใส่ไปสองขวด
ใส่
ทำไมมันเค็มเหรอเค็มไหม
ไม่เค็ม
ไม่ได้ใส่
กูเห็นน้ำมันเยอะไง
ใส่น้ำเชื่อมด้วยไงจ๊ะคุณ
อ๋อ
แบบว่าหมูแบบพอกินกุ้งแล้วหมูกับแบบหมูแบบอิ่มเลยอ่ะอิ่มหมูเลย
เพื่อน เหรอ
กุ้งมันอร่อย
อยู่วันมอใช่ไปสิ ยำมิ
อืมจุ๊บ
บอกนะแพทที่ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณนะแพทยัง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนี้นะบอกไปอาบน้ำ I don't want to อาบน้ำ บอกว่าสระผม I don't want to สระผม
พูดไทยเลยใช่ไหม
พูดไทย
สระผมอาบน้ำ
เออแล้วพ่อเขามาหาบอกว่ามันแปลว่าอะไรอะสระผมไงฮะก็บอกว่า wash hair ไง มอมเอา
เหมือนเพื่อน KEVIN สกายเดน เป็นคนไทยไหม อาบน้ แต่ผมพูดเป็น อาบน้ำเป็นกลาง
เด็กคนนั้นที่ชื่อเควินเหมือนกันนั่นคนไทยเหรอ
ไม่ใช่ เพื่อนเคเว่นคนคนไทย
อ๋อเป็นคนไทยเหมือนกัน
เอาใจเย็นไงหลานวัว
อ๋อ
แต่วันนั้นวันวันนั้นวันนั้น
อาบน้ำพูดเป็นอยู่คำ
เอออาบ
เข้าใจ
เดียว
น้ำอาบน้ำสระผม
มันพูดเป็นอยู่แล้วนะ
เออ บอกว่าไม่อยากจะ I don't want to สระผม
แต่แต่วันนั้นเข้าใจเขียนเควินเล่นเกมกับเควิน
ชื่อเคเว่นเหมือนกัน
เออ
เคเว่นอันนั้นเคเว่นทอง
เควินเควิน
อันนี้เคเว่นเค
เควินบอส
เคเว่นเค
อุ้ยเยอะจัด
อืม กินเปียบ
ขอ
ตาหนูจะหลับอ่ะ
ขอกุ้งไม้หนึ่ง ปลาหมึกไม้หนึ่ง
Now can you hold my hand my hand later? Can you get my
เมื่อเช้านี้ตื่นสายกันนะแปดโมงครึ่ง
Okay. Thank you.
ทีละไม้พอจะกินเยอะ ตะขาบคุณยายวรนุช
เออว่ะเหมือนเลย ตัวใหญ่ๆดูถังสมัยก่อนน่ากลัวนะ
ตะขาบคุณยายวรนุช
อืม
โอ้เนาะ
อืม
คุณยายวรนุชน่ะในเรื่องนั้น
ที่อีจ
เออ
เป็นใคร
ชมัย
น่า
เล่นนะ
พรจตุรพุทธเล่นนะเนาะ
จตุพร
โอ้โห
เออ
น่ากลัวมาก
แต่ตอนยายเบนเล่นไม่ค่อยสนุกเลยแบบเลิกดูเลยไม่ค่อยเท่าไหร่
สมัยใหม่ไม่ค่อยน่ากลัวเนอะสมัยเก่า
สินใจก็เล่นไม่ใช่เหรอเรื่องนี้
เรื่องใจก็เล่นดี
แต่แต่
สินใจอ่ะเล่นดี
แต่เรา ชอบชมัยพร
Mommy, I need to party wash my hand.
เวอร์ชันแรกอะชมัยพร
เอาไปล้างมือ
อุ้ย
จะไปห้องน้ำด้วย
เห็นเห็นไอ้นั่นมาไอ้อ๋อมสกาวใจมันท้องนะเนาะ
ฉี่ พามันฉี่กันนะ เดี๋ยวมันจะ
น้อยน้อยปิดกล้องให้หน่อย
เราว่านางร้ายอะจะสวยกว่านางเอก
เดี๋ยวจะมีรับลมคมในกันแล้วไปปิดกล้อง
ว่ามา
<laughs> บ๊ายบาย
ปิดตรงไหนวะ
ตรงแดงๆอ่ะ